โอเคครับผมวันนี้ก็สวัสดีด้วยนะครับพบกับผม Next Step CH นะครับวันนี้สงกรานต์พระประแดงนะครับที่อยู่ในคำขวัญจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้จะมา บอกนะครับว่าหลายคนสงสัยมากเลยแม่งผมขับฮาเล่ใช่ปะแล้วมีแต่คนถามว่าฮาเล่ลุยน้ำได้ไหมลุยฝนได้เปล่าเล่นสงกรานต์ได้ไหมมึงซื้อมาทำไมเหี้ยเกือบล้านลุยน้ำไม่ได้เล่นสงกรานต์ไม่ได้ซื้อมาทำไม นี่วันนี้สงกรานต์พระประแดง ไปเล่นมา 4-5 ชั่วโมงนี่ ดูให้เขาดูสภาพรถดิ แป้งอันนี้ล้างแล้วนะ แล้วออกไปอีกรอบนึง แป้งท่วมเลย แป้งผสมฝุ่น มันเอาจริงๆมันเล่นได้นะครับมันเล่นได้นะแต่แค่คนอาจจะตกใจหน่อยนึงเพราะว่า มันจะมีควันขึ้นเนื่องจากฮาร์เลย์ซีซีมันสูงเครื่องสูบมันใหญ่อะสูบวีอะตุกตักตุกตักตุกตักควันท่วมเลยผมโดนสาด แต่ไม่ดับไม่มีดับสักครั้ง ไม่มีดับสักครั้งมีแค่ตัวเดียวเลยซื้ออันนี้มาจากลาซาด้า เนี่ย อันละ100มั้ง120 140เนี่ยแหละรวมส่งอ่ะ นี่ตัวเดียวเลย นี่อันนี้ฝุ่นนะฝุ่นฝุ่นฝุ่น ไม่ดับ ไม่พังนะโอ้โหดูแป้งเปิ้ง <laughs> เต็มเลยขี้ลงขี้เลนลุยเละนะวันนี้นะ
ดูสภาพ
ก็อยากจะบอกว่ามันเล่นได้นะมันใครบอกเล่นไม่ได้เล่นได้นะครับเบิ้ลดังด้วย ไปเบิ้ลแข่งกับพวก KR มา ดังมากโซนิกอย่างเงี้ย เบิ้ล สะดุ้งกันหมด คนขับอย่างสะดุ้งเลยดังมาก รถไม่มีปัญหาเอ้าเดี๋ยวเขาหาว่ารถดับเปล่าทำไมมึงไม่สตาร์ทให้ดูอ่ะ ผมสตาร์ทให้ดู
นี่นะไฟติดนะครับ
ดับนะเพิ่งกลับมาเนี่ยเสื้อยังเปียกเลยถือดิ เสื้อยังเปียกอยู่เลยดิ เนี่ยเสื้อยังเปียกอยู่เลยตากลมมาจะแห้งแล้วเนี่ย เสื้อยังเปียกอยู่เลย นะครับไม่มีดับไม่มีอะไรนะ ฟังใกล้ๆเลย ขับได้ปกติครับ ไม่พังแน่นอนนะ แต่ทางที่ดี ถ้ามีรถอื่นก็ขับรถอื่นเถอะผมมีคันเดียวไงมอไซค์ ก็หาเล่ลุยแม่งเลย เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเดี๋ยวคนบอกสงกรานต์บ้านมึงกระจอกหรือเปล่าไม่มีคนเล่นหรือเปล่าเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู สงกรานต์พระประแดงก็น่าจะรู้กันอยู่นะว่าเป็นยังไงอ่ะไม่แพ้บางแสนนะฮะถนนปู่เจ้านี่แบบบึมบัมเอ็กจัดเลยนะ โอเคนะ ชัดเจนนะไขข้อสงสัยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้สาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คนลุกได้แล้วจริงๆอ่ะนานมากแล้ว